มันมาแล้ว สกรู๊ปข่าวเตือนภัยพายุลูกใหม่ คลื่นสูงซัดชายฝั่งกวีเญิน เวียดนามตอนกลาง เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว สถานการณ์ล่าสุดจากชายฝั่งเมืองกวีเญิน จังหวัดบิ่ญดิ่ง ประเทศเวียดนาม พบว่าขณะนี้คลื่นทะเลเริ่มสูง และมีกระแสลมแรงอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานที่เผยแพร่ในสื่อท้องถิ่นระบุว่า Sóng ở Quy Nhơn hiện tại đã rất cao rồi แปลว่า ตอนนี้คลื่นที่กวีเญินสูงมากแล้ว โดยพายุลูกใหม่ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งตอนกลางของเวียดนามในไม่กี่วันข้างหน้า ส่งผลให้พื้นที่ชายทะเลตั้งแต่จังหวัดกว๋างไง ลงมาถึงบิ่ญดิ่ง ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนัก ลมแรง และคลื่นสูงผิดปกติ หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของเวียดนามเตือนประชาชนให้งดกิจกรรมทางทะเล และให้ชาวประมงนำเรือกลับเข้าฝั่งโดยด่วน เพื่อความปลอดภัยจากอิทธิพลของพายุลูกใหม่นี้